สวัสดีนะครับร้าน Auibikeshop ลพบุรีมีของเท่ๆมาให้พี่ๆทุกท่านเลือกชมนะครับคันนี้เป็น สี่สิบแปด ปี สองพันสิบ นะครับเป็นตระกูล Sportster Forty-Eight นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย CC นะครับผมนี่เลยสวยๆนะครับ เด็ดๆแต่งแบบว่าแนว custom เก่าๆมาเลยนะครับตัดท้ายเรียบร้อยนี่ของแต่งเยอะๆเลยนะครับแน่นๆเลยนะครับไฟหน้าเป็นระบบ แอล อี ดี นะครับผมนี่ อ่าไฟเลี้ยวแต่ง Joker นะครับนี่สวยสว่างกว่าเดิมแน่นอนนะครับแต่งแนวจิโกอเมริกามาเลยครับแฮนด์แต่งทรง drag นะครับ กับทรง Lorenzen มือเบรกมือคลัตช์ Lorenzen นะครับปลอกแฮนด์ Lorenzen นี่ตัวตุ๊กตาแฮนด์แต่งย้ายไมล์ Joker นะครับคันนี้แต่งไปเป็นแสนครับ แค่ของแต่งก็คุ้มแล้วครับผมยางหน้ายางหลังเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับเป็น Pirelli เอ็ม ที หกสิบ นะครับ สวยๆนะครับตัวสิ้นลวดคลาสสิกนี่เนี่ยมาดูนี่ทีเด็ดแล้วปั๊มหน้าปั๊มหน้าครับ ปั๊มหน้า พี เอ็ม หก pot นะครับผมหล่อจัดจานแต่ง Lorenzen นะครับ ครบๆเลยนี่เลยนะครับสายหัวเทียนแต่ง Screamin' นะครับยกถังเก็บสายไฟย้ายคอยเรียบร้อยนะครับย้ายเรือนไมล์ Joker นะครับอันนี้ Joker หมดเลยนะครับผมสวยๆ พักเท้าแต่งนะครับผมขายหาอยู่นี่ข้างๆก็นี่แต่งเบาะแนว custom นะครับท้ายสั้นทำจิโกมาโช้ค วาย เอส เอส G Top นะครับผม ปั๊มหลังก็เป็น พี เอ็ม นะครับนี่ จานแต่งนะครับปั๊มหน้าชุดชุดจานชุดปั๊มหน้าก็หลายหมื่นกันแล้วนะครับโช้คก็เกือบสองหมื่นนะครับ เลขทะเบียนสวยเก้าเจ็ดแปดยางดอกเต็มๆนี่คือยางผมซื้อใหม่เลยนะครับ นี่ยังไม่ได้ขี่ไปไหนเลย นี่เลยนะครับมูเล่เนี่ยท่อ Vance and Hines Short Shot นะครับกล้องแต่ง Lorenzen นะครับ นี่ตรงนี้ก็แต่งเป็น Joker นะครับสวยๆนี่ฝาฝาเดบี้ Joker นะครับ อันนี้แต่งออกแนวจิโก้นะครับผมนี่ฝาบนก็ แต่งนะครับคันนี้เลขไมล์นะครับนี่ เลขไมล์สามหมื่นนะครับ ถือว่าถ้าเป็นปีสองพันสิบวิ่งน้อยนะครับ คันนี้ราคาโดนแน่นอนกับของแต่งเป็นแสนแบบนี้แต่งครบๆหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับ service เรียบร้อยยางเปลี่ยนใหม่นะครับเราเปิดเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้สวยๆแน่นอนกับรถไม่ถึง สี่แสนแล้วแต่งเป็นแสนแบบนี้นะครับถ้าใครสนใจ Forty-Eight คันนี้นะครับโทรเข้ามาสอบถามหรือ inbox ได้ในเพจนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์รับประกันหลังการขายนะครับมีบริการรับ turn ด้วยนะครับผมสนใจฮาร์เลย์มือสองสภาพสวยร้าน Auibikeshop ลพบุรีนะครับร้านเราอยู่ข้างบิ๊กซีลพบุรีนะครับสนใจมาดูมาชมกันได้นะครับมีให้เลือกมากมายนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ